วันนี้ เดินอยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าว ปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองหรอก ไม่ใช่เรื่องของครู แต่ว่าครูไปเห็นเข้า ก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขา เดินเล่นโทรศัพท์อ่ะนึกออกมาเหมือนแชทไลน์อะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ แกก็เดินของแกไป ตามปกติ ทีนี้ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาคงจะไม่เห็นนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเดินช้าๆอยู่เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ ผู้ชายคนนี้เขาก็ด้วยความเร่งรีบของเขาเนาะเขาก็เดินไป ปรากฏว่าชนโทรศัพท์แม่นั่นตกลงมาแต่ ก็มีเป็นเรื่องเป็นราวกันว่า <coughs> ผู้ชายคนนี้จะต้องชดใช้ ทีนี้อยากจะถามสังคมนิดนึงว่า ความผิด มันตกอยู่ที่ใคร ถ้าถามความเห็นส่วนตัวไม่กล้าพูด อยากจะถามหลายๆคนดูสิว่า ทำแบบเนี้ยใครเป็นคนผิดกันแน่ โอเคนะ ลองเม้นกันมา